วัสดีจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋าแม่ยายพินหนีไปเที่ยวมา4 คืนนะ ดูลูกน้องยายพินเนี่ยมานั่งกันดีๆมาดีๆทำดีๆหอมยายคนละทีก่อนหอมหยอดหอมยายดีๆก่อนหยอดหอมยัง อ๋อป๊อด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 มามามานั่งกันดีๆกินกันดีๆ เราไม่อยู่อ่ะ เขาก็คิดถึงเรานะยายพินหายไป4 วันนะมาทำกันดีๆ ถ้าตัวไหนกินแล้วคายข้าวเหนียวตัวนั้นจะโดนผ่าน3 คำนะลูกต้องกินข้าวด้วยนะลาเต้มาดีๆตรงนี้ลาเต้มาตรงนี้ดีๆ อ่ะเดี๋ยวลาเต้ หยอดได้ไปคำหนึ่งแล้วให้ลาเต้คำหนึ่งอ่ะ โอ้โหไก่ชิ้นเดียวก็มาแย่งกัน อ่ะ ลาเต้ อ่ะโหของลาเต้ไก่ล่วงแล้วนะลูกอ่ะลาหยอดลาหยอด ลาเต้อ่ะโอ้โหดู อย่างนี้มีโมคะนะลูกมีโมคะนะลูกอ่ะ โอ้โหอ่ะอ่ะ อ่ะ ให้ลาเต้งับบ้างสิลูกอ่ะหมดบอแบะ ข้าวเหนียวไก่หมดข้าวเหนียวไม่หมดนะลูกข้าวเหนียวไม่หมดไว้ให้ยายกินเหรอลูกอ่ะ เดี๋ยวลูกเอาออกจากถุงก่อนลูกเอาออกจากถุงก่อนใจเย็นๆลูกค่อยๆเขาคิดถึงยายพินนะยายพินไปเที่ยวมานะ โอ้โห เอาข้าวเหนียวด้วยเอาข้าวเหนียวด้วย เอ้ย ข้าวเหนียว เอาลาเต้มั่งสิลูกลาเต้ลาเต้คายข้าวเหนียวลาเต้อดกินนะลูกถ้าลาเต้คายข้าวเหนียวว่าลาเต้จะต้องโดนผ่านนะลูก ถ้าใครคายข้าวเหนียวจะไม่ได้กินนะอ่ะ ให้รู้บ้างถ้าคนไหนถ้าตัวไหนคายข้าวเหนียวทิ้งอ่ะตัวนั้นจะไม่ได้กินไก่นะลูกอ่ะ ไก่หมดแล้วก็เราแย่งไก่ในมือยายหมดแล้วอ่ะทำไงล่ะไก่หมดข้าวเหนียวไม่หมดจะทำยังไงเนี่ยไก่หมดชิ้นสุดท้ายแล้วนะเนี่ยลูกก้นถุงแล้วนะลูก ไก่นี่มันน้อยมันต้องค่อยๆแบ่งลูกมันต้องค่อยๆแบ่ง ไก่นี่ลูกไก่นี่เต้เต้ไก่นี่ลูกอ่ะไก่ล่วงแล้วเห็นไหม หยอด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 อย่าแย่งน้อง เนี่ยก็เมื่อกี้กินไก่เปล่าๆนะเห็นไหม อ่ะมา ไอ้เยเต้นั่นไอ้เต้ทำไก่ร่วงอดกินเลย อ่ะให้เต้มัน เต้เอาลูกอ่ะ อันนี้หยอดหมดแล้วนะลูกหมดแล้วหมดแล้วลูกคำสุดท้ายแล้วลูกหยอดหมดแล้วคำสุดท้ายแล้วลูกเต้หมดแล้วลูกแบแล้วลูกแบแล้วหมดแล้วปะ บ๊ายบาย ขอบคุณมากนะจ๊ะ นี่เนี่ย ถึงเราจะไปไหนกี่วันก็ช่างอะเขาไม่มีการลืมเราหรอกเขาก็คิดถึงเราเห็นไหมดู มันดื้อกันจริงๆนะมา มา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  ไงยายพินก็ขอจบคลิปนี้ไว้ก่อนนะจ๊ะ เพราะว่าเดี๋ยวขอทำงานก่อนนะจ๊ะงานเยอะจ้ะไปเที่ยวมาหลายวัน